สวัสดีครับ วันนี้ครับเรามาที่งานแต่งงานของคุณโอนะครับ มือเบสของวงอาเวนทัสนะครับ มันแต่งงานไปผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่งงานเพราะอะไร แต่ที่ผมคิดไว้อยู่ว่าแม่งทำเขาท้องแน่เลย ไม่เดี๋ยวเราไปดูในงานกันครับ นี่เป็นช่างเวลาทำผม
นี่คุณพ่อเจ้าสาว พิธีกรนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อ อันนี้พ่อ
ตอนนี้เราถึงในงานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาสอบถามผู้ร่วมงานว่าอาหารอะไรน่าแดกบ้าง ไม่ทราบว่า อะไรอร่อยบ้างครับ ก็มาถึงกูยังไม่ได้แดกเลยครับ อร่อย มีอะไรน่ากินบ้าง อร่อยปะ ฮอตแจ่ฮอตแจ่ แน่นอนแล้ว พ่อจ่าย
นี่แน่หนุ่ม ใช่นะคุณโอ๋ต้องกอด เออเออเดี๋ยวน้องเขิน ครับผมนั่นครับขอบพระคุณครับแล้วคงจะให้ผู้บ่าวสาวได้ลงไปพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารด้วย
ถ่ายไปข้างล่างข้างบนข้างล่างก็ action กันน่าดูเอาละครับ อาเกียง พี่เปิ้ลครับเชิญครับเจ้าสาวบอกเชิญพี่เปิ้ลด้วย เชิญครับเชิญครับขออาจารย์เอาละครับหันหลังครับผมผมให้สัญญาณแล้วกันเนาะ จ่ายดีนะคะเพราะทะเลไปหน่อยนึงก็เพราะปลาน้ำแดงลงเต็มชามเลยนะคะอ่ะหนึ่ง สองอ่ะอธิษฐานแล้วทีฮะ หนึ่ง สอง
โดนกู
สาม เออเอามีมุกด้วยทีนี้เอาจริงแล้วทีนี้เอาจริงแล้ว หนึ่ง สองสาม โอ้โห ดูสิไม่มีโอกาสแย่งเลยคว้าหมับเลยขอให้สมปรารถนาในวันนะครับผมขอเสียงปรบมือกับผู้บรรยายครั้งนะครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้คนเยอะไม่มีที่นั่งเลย
วันนี้คนเยอะไม่มีที่นั่ง
ครับ คนเยอะมากเต็มตลาดเลย
วันนี้คนเยอะไม่มีที่นั่ง